ไปเพื่อนๆ จะพาไปดูอะไรที่ใหญ่มาก โอ้ยน่ากลัวด้วย มาสิ เร็วๆ จะพาไปดูเร็วๆ มาเร็วๆดิ เร็วๆสิเพื่อนๆ เร็วๆ มาดูสิเร็วๆ มาสิ มาสิ พาไปดูอะไรเนี่ย น่ากลัวมาก ใหญ่มาก เห็นเมื่อกี้แทบวิ่งเลยอะ ตัวนี้คือรอยพระพุทธบาทนะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทเนาะ นะครับ รอยพระพุทธบาทที่ย่างก้าวไปนะครับ ว้าว ว้าว อลังการงานสร้างนะครับ ดูสิ อะไรจะสวยขนาดเนี้ย สวยมาก ดูสิเพื่อนๆ ดูดิ สวยไหมอ่ะ มาเร็วๆดิ มาดูสิเนี่ย โอ้ยเยอะแยะเลยนะ สวยงามมาก ดูสิเพื่อนๆ ดูสิ ห้ามตกใจนะ ถ้าเห็นแล้วห้ามตกใจนะ ห้ามนะ ห้ามนะ อย่าตกใจนะ อย่าตกใจนะ เห็นไหมอะไรดำๆนั่น เห็นไหมอะไรดำๆนั่น ห้ามวิ่งนะ ห้ามวิ่งนะ อย่าวิ่งนะ ห้ามวิ่งนะ เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ ว้าย ห้ามวิ่งเด้อ ห้ามวิ่งเด้อ ว้าย <laughs> ว้าย ไปดีกว่า ไปดีกว่า มา จะพามาไหว้พระ โอ้โดนขากล้อง ที่วัดนี่เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย ถึงพันไหม
ต้องไปฟังหลวงพ่อเทศน์ใน YouTube จ้ะ ค้นหาได้เลย
อ๋อ อ๋อมีอยู่ใน YouTube ใช่ไหมครับ
จ้า
ชื่อช่องอะไรนะครับ
ที่วัดอนุญาตก็จะมีลูกสาวพระอินทร์นะจ้ะ
ลูกสาวพระอินทร์ใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ลูกสาวพระอินทร์นะครับ ชื่อช่องลูกสาวพระอินทร์นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ไปเยี่ยมไปชมเนาะ มีประวัตินะครับ ประวัติของทางวัดที่นี่เล่าให้ฟังเนาะ ลูกสาวพระอินทร์นะครับผม สุดยอดเลยนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ห้ามประกอบพิธีกรรม ภายในวัดโดยเด็ดขาด ห้ามแบบมีการมาบวงสรวงมา
ใช่ใช่
ถือ ของขึ้นวังอะไรวังเงี้ยห้ามเลย ไม่ได้ นานนะ
เอ้า
ลมบนยังอยู่
พูดตั้งนาน
ลมบนยังอยู่ลมบนยังอยู่
คิดตั้งแต่นู่น
<laughs>
พูดกับญาติโยมตั้งนานลืมเปิดไมค์ อุตส่าห์อธิบายไปตั้งนาน เราไม่ได้เปิดไมค์
นี่นะครับข้างในนี่ก็เป็นพระพุทธ
ก็อันนี้ก็เป็นวัดภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะ เราพูดคนเดียวตั้งนาน
ดูสิเพื่อนๆน่าชมขนาดไหนอะดูสิ ดูสิเพื่อนๆดูสิดูสิ ดูสิ สวยงามไหมอะ ว้าว สุดยอดเลยสวยงามมากจ้าเพื่อนๆอู้หู สวยงามครับสวยงามเพื่อนๆ เชิญครับตามสบายเลย